ที่เหตุการณ์จะบานปลายกลายเป็นสถานการณ์คอนเสิร์ตผมตัดสินใจเริ่มต้นการปราศสซะเลยดีกว่านี่เป็นประวัติการปลาศัยกันในบรรยากาศที่ร้อนอบอ้าวแต่ไม่มีใครก้าเดินออกจากสนามเลยแม้แต่คนเดียวจริงๆ ที่รักที่เชียร์เพื่อไทยที่อยากให้กำลังใจชนน่านทรงยศนัตพงศ์นี่ผมรู้ดีแต่เหตุผลสำคัญอีกประการหนึง่งคือเฝ้านโยบายหมื่นหนึ่งนั่นแหละบางคนจะปวดชีบางคนลูก่วงนอนจะกลับบ้านเพื่อนก็สะกิดไว้บอกมึงอย่าพึ่งไปถามว่าทำไมเดี๋ยวมันเอาคืนพี่น้องครับพักเพื่อไทยเขาประกาศแล้ว คุณเศรษฐาทวีสินคันดิเดตนายกเปิดเผยตัวเลขแล้วกระเป๋าเงินดิจิตอลหนึ่งมืนบาทถึงมือพี่น้องคนไทยอายุตั้งแต่16ปีทุกคนแน่นอนถ้าเพื่อไทยเป็นรัฐบาลจะมีเหตุผลเดียวเท่านั้นที่กระเป๋าเงินดิจิตอลคนละหมื่นไม่ถึงมือพี่น้อง ก็คือคนนั่นเททิ้งเพื่อไทยเพื่อไทยเป็นรัฐบาลไม่ได้ซึ่งเหตุการณ์นี้ผมเชื่อว่ามันไม่มีวันที่จะเกิดขึ้นที่จังหวัดน่านเด็ดขาดเสียดายเลือกเกินกับที่น่านเนี่ยสอสอลงได้แค่สามคนเห็นแบบเนี้ผมอยากให้ลงได้สักยีสครับถามว่าทำไม ็น,นี่ไงฐานที่มั่นสำคัญของเพื่อไทยพักเพื่อไทยได้ความเมตตาอุ้มชูจากคนเมืองน่านมาตลอดที่เลือกเพื่อไทยเพราะที่นี่นาน,านส่วนประยุทธ์ที่เขาไม่เลือกเพราะนานครับมันอยู่นานเกินไป8ปดปีแล้วก็ยังคิดจะอยู่ต่อไม่ใช่แค่สองนะครับผมยืนยันอีกครั้ง ถ้าเขาไปต่อได้เขาชวนสว250คนที่ตั้งไว้แก้กติกาปลดล็อกนายก8ปปีแน่นอนดังนั้นตัดปัญหาทุกอย่างไม่ต้องให้เกิดความกังวลสงสัยใดๆเพื่อไทยทั้งสองใบให้แลนสไลด์ครับพี่นอ้องนี่คือหนทางเดียวแบ่งใจไปเลือกพรรคอื่น ได้ประยุทธ์กลับมาหรืออาจจะได้ประวิทย์กลับมาเอาไม่เล่าเอาไม่เล่าดังนั้นเลือกพทัคอื่นไม่ได้เพื่อไทยเต็มเต็มแล้วจังหวัดน่านคราวนี้คะแนนเอาแค่ที่หนึ่งทั้งสามเขตที่หนึ่งปาติลิศไม่พอนะครับ น่านนี่ต้องชนะเด็ดขาดให้สมศักดิ์ศรีหัวหน้าพักจะได้ไปเป,เป็นรัฐมนตรีว่าการส่งลูกหลานคนเมืองน่านทำหน้าที่ในรัฐบ,บาลเพื่อไทยส่วนนโยบายชัดชัดอยู่แล้วเต็มเต็มเนื้อเนื้อไอหมื่นหนึ่งนี่แหละครับเรื่องใหญ่ ตั้งแต่วันที่คนเสถฐาประกาศเนี่ยผมเจอชาวบ้านที่ไหนเนี่ยเขาไม่ได้ถามเรื่องอื่นเลยนะครับหมื่นหนึ่งในจริงหรือเปล่าให้ยังไงให้เมื่อไหร่ให้กี่คนก็ให้หมดอย่างที่เขาบอกแต่มีข่าวหน้าตกใจเมื่อวานครับเขาบอกว่ากกตเรียกพักเพื่อไทยไปชี้แจงวัยนโยบายหนึ่งหมื่นนี่ทำยังไงเอาเงินมาจากไหนบริหารแบบไหนชาวบ้านตกใจสิกลัวว่า โกโกรทเขาเรียกเดี๋ยวโกโกตทเขาจะห้ามเดี๋ยวเขาจะหาเรื่องยุบพรรคหรือหาเรื่องไม่ให้นโยบายหนึ่งมืนบาททำได้พี่น้องก็อย่าตกใจเกินไปอย่าตีตนไปก่อนใครรู้ได้ยังไงล่ววะว่ากโกตทเขาจะถามแบบเอาเรื่องเขาจะถามแบบมีปัญหาดีไมด่ดีคุณเสียถาไปชี้แจงโกโกตปิดห้องเขาอาจจะแค่ถามว่าให้จริงป่ะ แล้วกกตได้ด้วยไหมผมว่าแปีที่ผ่านมาในเจ้าหน้าทีก่กกตก็ลําบากเต็มทีเมื่อกันนะครับผมว่าใครใครเขาก็อยากได้ดังนั้นพี่น้องที่เคารพไม่ต้องไปเตรียมเนื้อเตรียมตัวอะไรเพิ่มแค่เป็นคนไทยอายุ16บวกมีบัตรประชาชนก็เป็นอันว่าใช้นโยบายนี้ได้ เลือกพักเพื่อไทยเป็นรัฐบาลช่วยเพื่อไทยให้แลนสไลด์ถ้าเพื่อไทยเป็นรัฐบาลจะขอร้องให้พี่น้องช่วยเพิ่มช่วยใช้เงินหมื่นให้หน่อยได้ไหมขอร้องละพอมีเวลาไหมพี่น้องครับบางคนเขาตั้งคำถามว่าที่จะให้จ่ายกันเนี่ย รัฐมี4กิโลเมตรรอบที่อยู่ตามบัตรประชาชนคนเขาบอกว่าเขาไปทำงานกรุงเทพแต่ทะเบียนบ้านอยู่เวียงสาพ่อแม่อยู่นี่ภูมิลำเนาถิ่นฐานอยู่นี่ตัวอยู่กรุงเทพถ้าได้มื่นหนึ่งจะใช้ที่กรุงเทพได้ไหมไม่ได้ เสียก็ต้องกลับมาใช้เวียงสาบางคนบอกว่าลำบากต้องเดินทางมาประทานโทษเธอครับมีเงินตั้งหมื่นไม่คิดจะมาทําหมูกระทะเลี้ยงพ่อแม่บางหรือ,อยังไงมาแฮปปี้เบิร์ดเดย์อีปออีแม่บังสีจะเกิดปรากฏการลูกกระตันยูคืนผิ่นก็คราวนี้แหละครับ ด้วยความเคารพกับบางคนกลับมาบ้านสมัยก่อนกลับมาอยู่บ้าน3มวันแล้วตัวเองกลับเข้ากรุงเทพแม่ใช้นี่ค่าเหล้าขาวอยู่สองเดือนครับเซนรอบรัศมี4กิโลเมตรเลยแต่คราวนี้นโะยบายของเพื่อไทยเนี่ยลูกกลับมาบ้านแม่ก็ไม่ต้องอกสั่นขวัญแขวน ว่ามันจะมาเซ็นไว้ให้กูใช้อีกเท่าไหร่กลับมาแล้วบอกแม่เลยลวงหน้าแม่จ๋าแม่จะกินอะไรลูกกลับมาแล้ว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 ต้องใช้ครับมีเวลาตั้งหกเดือนไม่ได้หมายความว่าให้เดี๋ยวนี้ใช้เดี๋ยวนี้แล้วคำว่าหกเดือนก็ไม่ใช่ว่าต้องให้ใช้ทีเดียวหมดก็ใช้ไปเรื่อยๆทย,ยอยใช้ ใช้ให้มันมีประโยชน์ใช้ให้มันเกิดความสุขใช้ให้มันเกิดพลังในชีวิตแล้วก็เดินหน้าต่อได้เอาบางคนถามอีกนัทวุฒิแล้วใช้ได้ทุกอย่างไหมไอ้ถักของมีประโยชน์ของกินของจำเป็นเนี่ยใช้ได้เหล้ายาปลาปิ้งบุรีอบายามุกห้ามเอาไปใช้นี่ก็ไม่ได้นะครับ <Italia> ๆๆเขาให้ซื้อของ กินใช้หรือจะวางแผนประกอบกิจการอย่างที่คุณเศษฐาว่าบางคนถามว่าแต่ในกรณีที่ข้างบ้านรัศมีไปเกิน4กิโลเมตรเจ้ามือให้โลดวงมันตกจริงๆเราจะใช้กระเป๋าเงินดิจิตอลจัดการเจ้ามือให้สินสากได้ไหมไม่ได้เราไม่ได้ให้ทำเรื่องแบบนั้นรวมความก็คือว่ามาจริง มาชัดมาเต็มแน่ๆแ,แต่ต้องใช้ให้เป็นประโยชน์ในกรอบรัศมี4กิโลเมตรบางคนบอกบ้านอยู่บนดอยเดิน5โลและยังมีแต่ไร่ข้าวโพดจะเอาไปซื้ออะไรใครที่ไหนเข้าใจถ้าไอแบบนั้นเนี่ยคุณเสษฐาให้สัมภาษณ์โทรทัศน์ออกไปแล้วว่าเดี๋ยวเขาปรับให้บางคนบอกว่ากูคงต้องเจรจากับต้นข้าวโพดเพื่อซื้อสั่ง อย่าประชดชีวิตอย่างนั้นครับรัฐบาลพรักเพื่อไทยอยู่กับโลกของความเป็นจริงก็จะขยับขยายให้ท่านได้ใช้ได้ใจพร้อมเรียงะระชารนพร้อมเรียงประชาชนนี่ต่อไปไปไหนมาไหนนี่เราเป็นคนก็เรียกกันเป็นคนนะถูกอยู่แล้วแต่เพื่อให้มันเกิดความคึกคักให้มันเกิดความสดชื่นแจ่มใสนอกจากเรียกกันเป็นคนแล้วเรียกกันเป็นหมื่น นี่หมื่นหนึ่งยืนถ่ายรูปนั่งก็หมื่นหนึ่งยืนถือดอกไม้นันคนละหมื่นมากันหมื่นหมื่นนี่จะเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ประเทศไทยที่คนไทยเกือบทั้งประเทศมีหมื่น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 หม่านทองแท้ชินวัตรลูกชายคนโตของนายกทักษิณจะมีกี่ร้อยกี่พันล้านไม่รู้ แต่ว่าเพื <z SC> <noise> ่อไทยเป็นร <Sam> ัฐบาลกับผมคนละหมื่นเท่ากันแล้วะนั้นนานจะได้มีตังเท่ากับเขาสักทีบางคนพอมองมาที่ผมแล้วคิดมากว่ามึงไม่ใจมื่นแล้วถามว่าทำไมลานมันคนละอย่างครับล้านนี่ไม่ใจนโยบายล้านนี่เป็นสถานการณ์เฉพาะหน้าพี่น้องครับ สถานการณ์ในสนามเลือกตั้งท่านเชื่อผมได้เลยนะตั้งแต่นี้เป็นต้นไปรัฐบาลหรือพักการเมืองฝ่ายตรงข้ามไม่พูดเรื่องอะไรแล้วนะครับคอยแต่จะค้อนแคะแะทิ่มนโยบายกระเป๋าเงินดิจิตอลหนึ่งมืนบาทนี่แหละประยุทธ์ก็บอกว่ากลัวจะเจ๊งกลัวจะเสียหาย รัวบ้านเมืองจะไปต่อไม่ได้คุณประยุทธ์ครับประธานโทษเถอะครับถ้าที่คุณทํามาไม่เรียกว่าชิบหายนี่พักเพื่อไทยไม่ได้กลับมาท่วท้นขนาดนี้แล้วครับแล้วคุณไม่ต้องเป็นห่วงพวกผมห่วงตัวเองเถอะแมพอพักเพื่อไทยประกาศนโยบายนี้เข้าแต่ละคนทําตัวยังกับพุ่มพวงดวงจันทร์ร้องอยู่เพลงเดียว่าเงินนํามีไหม เงินนะ่ะมีไหมไม่มีจะกล้าพูดเลยก็เข้าออกโทรทัศน์คุณเศษรษฐาหมอพรหมมินและคณะเขาบอกแล้วว่ามีภาษีส่วนหนึ่งซึ่งปีหน้านี่เข้ารายงานกันมาแล้วว่าเก็บได้เพิ่มสองแสนกว่าล้านแล้วก็มีแนวทางที่จะจัดการได้ห้าแสนกว่าล้านลำเลียงถึงพี่น้องแนะ่ๆคุณประยุทธ์คุณประวิตรคุณอนุทิน คุณเข้าใจไหมว่าเวลาชาวบ้านเลือกรัฐบาลเขาไม่ได้ดูว่ารัฐบาลนั้นมีเงินไหมเขาดูว่ามีสมองไหมสมองอมีไหมบางคนมีหัวไว้กันไม่ให้สองหูชนกันแล้วพอเขาประกาศอะไรดีๆที่ประชาชนต้องการก็คอยเสียบคอยทิ่มอย่างที่ว่าอนุทินเนี่ยแม้เรื่องนี้ไม่ใช่ตัวร้ายนะครับ ตัวดีเลยเข้าไปถามเรื่องนโยบายมื่นหนึ่งพอคุณเสรษาประกาศอนุทินบอกเราก็ไม่ทราบว่าจะเป็นยังไงแต่ว่าเราไม่เคยมองประชาชนเป็นยาจกคุณอนุทินคุณประวิทธ์คุณประยุทธ์คุณฟางบมพักเพื่อไทยไม่เคยมองประชาชนเป็นยาจกพักเพื่อไทยมองประชาชนเป็นเจ้าของประเทศ เป็นเจ้าของอำนาจนาทิปไตยและพักเพื่อไทยมองประชาชนเป็นผู้ได้รับผลกระทบสูงสุดจากการมีอำนาจของปรเอกประยุทธ์และพวกมา8ปดปีในสายตาพักเพื่อไทยประชาชนจึงไม่ใช่ยาจกแต่ในสายตาประชาชนเขาอาจจะมองพวกคุณเป็นชูชกอยู่ก็ได้นะครับชูชกที่มันกินทุกอย่าง กินไม่เลือกเรือดำน้ำก็กินเฮลิคอปเตอร์ก็กินรถถังก็กินวัคซีนก็กินวบประมาณก็กินแผ่นดินมันก็จะกินพี่น้องครับพักเพื่อไทยมาแพทองทานชินวัตรส่งเสียงมาบอกกันแล้วที่ดินทำกิน 50ล้านไรจะเร่งพิสูจน์สิทธิ์ด้วยกระบวนการทางวิทยาศาสตร์อย่างเป็นธรรมให้เกษตรกรครอบครองที่ทำกินมาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายคราวนี้จะได้มีเอกสารสิทธิ์แพ้ทองทานประกาศว่าเพื่อไทยเป็นรัฐบาลค่าไฟค่าน้ําค่าน้ํามันลดราคาทันทีเอาหรือไม่เอา เสียดายแพรทองทานไม่ได้มาวันนี้เพราะว่าท้องแก่แปเดือนกว่าแต่ผมเห็นคุณแพทองทานอุ้มท้องมาแบบนี้ผมมั่นใจว่าชนะแน่ๆเพราะแปเดือนกว่าไม่เคยแพย้เลยขนาดท้องยังไม่แพ้แล้วเลือกตั้งจะแพได้ยังไงชนะแหลนสไลด์แน่ๆนี่เรามาเป็นทีมกับจาตุรนฉายแสง นี่อดีตนักศึกษาชะตาชีวิตชะตากรรมการต่อสู้ทางการเมืองต้องหลบลี่หนีเข้ามาไปจับอาวุธต่อสู้อยู่ช่วงเวลาหนึ่งก็ในเขตพื้นที่จังหวัดน่านสุทินรล้งแสงเพื่อนรักหมอชนนานก็เป็นดาวสภาในปีต่อเนื่องกันของดีทั้งนั้นกับพรรคเพื่อไทยเอามาให้ ทรงยศรามสูตรใหม่ที่นี้แต่เก่าและช่ำชองเชี่ยวชาญมาจากบ้านเกิดของตัวเองมาลงสอสอคราวนี้ก็ทำงานให้คนนั้นเป็นสอสอรัฐบาลได้ทันทีนัทงภพไอ้น้องชายผมหลายสมัยแล้วที่เป็นสอสอ ใครเอากล้วยมาล่อใครจะเอาอะไรมาให้เท่าไรนัทธพงศ์ไม่เคยไปเพราะคนนั่นให้หัวใจกับเขาตลอดเวลามันทิ้งคนนัานไปไม่ได้แล้วพักเพื่อไทยถ้าเป็นรัฐบาลนะครับนายกจะเป็นใครผมไม่ทราบและกรรมการโดยหันพักสมาชิกพักเขาต้องเลือกกันแต่ว่าถ้าหนึ่งคนเป็นนายกอีกสองคนไม่ได้หนีไม่ได้งอนไม่ได้นอนบ้านนะครับ เขาจะช่วยกันทำงานเขาจะเดินสายไปทั่วโลกไปเจราจาเปิดพื้นที่เปิดการค้าหาตลาดใหม่ๆให้กับสินค้าไทย8ปปีที่ผ่านมาประยุทธ์ไปเจราจาการค้ากับประเทศไหนบ้างมีให้เกิดความหวังอยู่เรื่องเดียวคือจะเอาอยางไปขายที่ดาวอังคารแต่สื่อมวลชนตามไปตรวจสอบไม่ได้ว่าขายไปถึงไหนแล้ว พี่ครับทีนี้พักเพื่อไทยเนี่ยมีบุคลากรที่เขาเขาคอ,อยเอาใจช่วยอยู่ในต่างประเทศด้วยนะครับคนระดับโลกนะชื่อทักษิณชินวัตรท่านคิดยังไงไม่รู้แต่ผมเชื่อว่านายกตักสินเอาใจช่วยเพื่อไทยแน่ๆครับเพลินๆมีตลาดมีแหล่งการค้าการขายดีๆ จะเสนอแนะความเห็นมาที่รัฐบาลเพื่อไทยบ้างไอรัฐบาลนี้นายกทักษิณก็เคยเสนอความเห็นดีๆหลายอย่างนะครับแต่ประยุธทธ์ทําเป็นหูทวนลมไม่ได้ยินเพราะแอก,ก่ยแอกถือว่าตัวเองเนี่ยสอบได้ที่หนึ่งในรุ่นประยุทธ์ทักษิณก็ได้ที่หนึ่งในรุ่นทักษิณได้ที่หนึ่งในรุ่นผมไม่ต้องคิดผมเชื่อนะ่ะ แต่ประยุทธ์บอกว่าได้ที่หนึ่งในรุ่นนี้ผมสงสัยว่ารุ่นนั้นเข้าสอบกี่คนผมมาดูไม่เหมือนนะครับดังนั้นนี่คือองค์ประกอบนี่คือความพร้อมและไม่ใช่แค่กระเป๋าเงินดิจิต้นหมื่นเดียวแล้วจบกันในระหว่างทางของวาระรัฐบาลสี่ปีจะ เต็มไปด้วยนโยบาย4ปี1สมัยจะเปลี่ยนชีวิตคนไทยไปตลอดกันเราจะเดินหน้าไปสู่ชีวิตที่ดีดกว่าอนาคตที่ดีกว่าและรัฐบาลที่มีศักยภาพสูงกว่าพี่น้องครับใครใครายได้ครัวเรือนไม่ถึง20,000เติมให้เต็ม20,000ทันทียาเสพติดต้องหมดไปในรัฐบาลบักเพื่อไทย ลูกหลานอายุ16ได้มาหนึ่งมืนต้องไม่เข้าใกล้ยาเสพติดเพราะจะป่าปรามเด็กขาดกัญชาถ้าจะให้เด็กสูบกันริมถนนได้แบบนี้เอาภูมิใจไทยกลับไปนอนกอดบ้องกัญชาเลยเพราะเพื่อไทยไม่เอาเป็นยาได้เป็นสมุนไพรได้แต่ให้ลูกหลานเหมากัญชากันทั่วบ้านทั่วเมืองไม่ได้พี่น้องที่รบรวมความก็คือ ใครตัดสินใจเด็ดขาดเลือกพรรคเพื่อไทยทั้งคนทั้งพรรคแน่ๆขอเสียงหน่อยดังๆมือนหนึ่เอาไหมดังเองดังอย่างนี้เอาไปเลยคนละหมื่นเอาไปยืนตบมือพร้อมเทียงกันดีเอาไปคนละหมื่นเอาไบช่วงนี้เห็นหน้าใครไม่ได้ครับแจกมืน่นแจกมื่นตลอด ไม่ได้แจกเองนะครับรัฐบาลพักเพื่อไทยเขาจะมาแจกบางคนยังตั้งงิดตั้งหิดอยู่ในใจถามว่าตังงงิดเรื่องอะไรไอ้หมื่นนั้นนะกูก็อยากได้อแต่มันอีกตั้งห้าหเดือนกูกังวลก่าร้อยพันในวันสองวันเนี่ยถ้าเขาเอามาให้ก่อนเนี่ยจะทำยังไงหมื่นหนึ่งเอาไหมครับ แล้วถ้าเขาเอามาให้ก่อนห0าร้อยพันึงเอาไหมนั่นเห็นเงียบเงียบกะฟาดเรียบเหมือนกันนะครับเนี่ยเอาให้มันแล้วหัวใจกันไปพี่น้องเพื่อไทยมากระเป๋าเงินดิจิตอลหนึ่งมบาทได้แน่นอนส่วนระหว่างเลือกตั้งถ้าพักไหนมาให้5 0 0ร้อพันไอ้นั่นถือว่าของแถมครับ แต่ปัญหาก็คือได้ของแถมแล้วต้องกาของจริงด้วยนะครับถ้าได้ของแถมไปกาของแถมก็อยู่กับของแถมนั่แหละครับพร้อมใจกันอย่างนี้เชื่อมั่นกันอย่างนี้14พฤษภาคมเข้าคูหากาพักเพื่อไทยวันนี้เขาถ่ายทอดสดคนไทยดูกันทั้งประเทศขอพลังเสียงคนน่านยืนยันกับคนไทยหน่อย ยืนยันกับพี่น้องทั่วประเทศน่อยเลือกไม่เลือกเชียร์ไม่เชียร์แลนสไลด์ขอบคุณครับดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube มดิชนทีเพียงแค่สแกน QR code ได้เลยครับ